สวัสดีครับกำนันแย้มปูครับหลานน้อยครับผม อ่าเมื่อนี่ผม อ่าพาพี่น้องมา เที่ยวนะครับมามาชม ตรงนี้เป็นที่สถานที่ถ่ายทำหนังเรื่อง สิบห้าค่ำเดือน สิบเอ็ด บั้งไฟพญานาคเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับผมณดินแดนไปสู่สวรรค์ ดอนป่าเปือยที่บ้านหม้อ ตำบลบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัด หนองคายนะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยว ผมมาครั้งแรกนะครับอ่าได้รับการชวน อ่ามาเที่ยวจากสายันวันรุ่งนะครับแล้วก็ จะพาเขาไปเบิ้งข้างในนะครับตรงนั้นจะเป็นทางถนนเส้นศรีเชียงใหม่ที่จะไปอำเภอสังคมนะครับผม อ่าเข้ามานี่นี่เดี๋ยวผมจะพาไปชมกัน มีป่าเปือยนะครับ เรียกว่าดอนป่าเปือย อ่าหลวงปู่ เห็นครับว่าหลวงปู่บาทเดียวนะครับเพิ่นจะมา มาเจิมให้ก็คงจะกลับมาแล้วนะครับ
ต่อไปเองทำรีสอร์ท เออดี ปีนี้รวย เออ
ทีมงานสายันวันรุ่งก็พาหลวงพ่อมานะ
เกิดปีอะไรเลยนี่
ปีมะเมียครับ
ฮะ
สองสี่เก้าเจ็ดครับ
โอ้ปีนี้ดีนี่โชคลาภดีการเงินการทองดี
นี่
สวัสดี
อันนี้
เจ้าของ
ครับ
เกิดปีอะไรอ่ะ
ห้องอัด
อ่า ปี
พศ
พศศูนย์แปดครับปีมะเสง
อืมปีนี้ดีนี่
ปีมะเสงวันพฤหัสครับ
เออปีนี้ดี
เดือนหกนี่นะครับ
เออก็โชคลาภดีการเงินการทองดี
ครับ
เมียอยู่ไหนอ่ะ
<laughs>
ฮะ
กำกำลังจะหาครับ
เออ ก็บอกตรงว่าปีนี้ดี
เป็น ครับเป็นตะมีบนนอแถวนี้เนาะ
นะ เออก็สมหวังอยู่
<laughs> ครับ
อืม แต่อันเนี้ยดังรวย
<laughs> สาธุ
เออ ได้เงินได้ซื้อที่ นะเออต่อไปทำรีสอร์ท
ครับ
ดี อืม แต่นี่เกิดปีอะไรอ่ะ
กำลังจะมาออกเพลงแม่งเฮง
อืม เกิดปีอะไร เออก็บอกตรงว่าดีลูก อืม
วันเสาร์ด้วยกัน
เออก็บอกตรงว่าดี ไอ้นี่เกิดปีอะไรอ่ะพศปีพันเก้าร้อย อืม
สอง
ปีวอกปีนี้ไม่ดี เด้อให้ระวัง เออสุขภาพไม่ดี นะผัวอยู่ไหนอ่ะ เออก็บอกตรงว่าวุ่นวาย นะเองมันสับสนไม่รู้จะเอาผัวหรือจะเอาเมีย อืมนั่นแหละ นะเออ อืม เออแต่ปีนี้ไม่ดี มันไม่ดัง เขาบอกตรงว่าปีนี้ไม่ค่อยดีแต่ปีหน้าดี อืม
มีทางแก่
งอให้มันไปเสริมดวงหน่อย
ครับ
สวดเป็นสวดตายหน่อย อะไรจะได้ดีขึ้น
ครับ
อืมไอ้นุ่มเกิดปีอะไรอ่ะ อืม
เดี๋ยวให้ครูเป่าให้
เองดีนี่ นะอืม
ไอ้นั่นดีน้องสาว
ทำงานอะไรอ่ะ
อยู่กับผมนี่แหละ
อืมก็บอกตรงว่าดี นะเอาผัวหรือยังอ่ะ เออก็บอกตรงว่าเรื่องความรักก็วุ่นวาย สับสน ไปก่อนเด้อ
ไป ครับ เอาไปให้
ที่นี่ผมก็จะพาเข้าไปชมพี่ ตอนนี้จะพาพี่น้องเข้าไปที่ประตูทางสู่สวรรค์นะครับ เป็นสถานที่ดอนป่าเปือยนะครับ เป็นดอนป่าเปือย จะเป็นสะพานไม้เข้าไปนะครับ สะพานไม้เข้าไป อ่าสองข้างทางนะครับ ก็ เป็นป่ายังเป็นป่าป่าเนาะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นเป็นกล้วยป่านะครับเป็นกล้วยป่า เป็นกล้วยป่า กล้วยป่ากล้วยธรรมชาตินะครับ กล้วยกล้วยป่านี่จะมีในนะครับ ต้นไม้ต้นอะไรอะไรเนี่ยครับก็ ก็ทีมงานพาเดินเข้าไปอย่างไรก็ตามเข้าไปนะครับผม อ่ามีต้นข่าต้นหยังนะครับ ธรรมชาติยังมีอยู่นะครับผม เชิญชวนพี่น้องเข้ามา ชมได้นะครับผ่านไปผ่านมาแถวนี้ มาชมความเป็นธรรมชาติ ถึงจะมีการก่อสร้างแต่ว่าก็บ่ได้ทำลายธรรมชาติ สองข้างทางนะครับผม อันนี้ก็จะเข้ามา ถึงสถานที่ ต้องถอดรองเท้านะครับ ก็เข้าไปพาเข้าไปชมนะครับเป็นพิธีการอะไรของ ตรงนี้ที่เขาจะจัดงานกันนะ อ่ากินข้าว ไปแม่กินข้าว
โอ้ยว่าสิพยายามอยู่พอแล้ววัน
แล้ววันที่หนึ่งก็เป็น วันที่ถ่ายอะไรห้ามติดคนอื่นก็คงจะ ไม่เป็นไรเนาะถ้าคลิปถ้าไม่มีติดคนอื่นก็คงจะ อ่ะปีนี้ก็ขอครับ
ครับ
เอ้าอาจารย์จรวง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอดีมาเจอกันโดยบังเอิญนะครับผมอาจารย์สลงภูยอดสูงนะครับผม
ครับผม ครับครับครับวันนี้ได้นำเงินปัจจัยครับมาบริจาคกับอาจารย์เป็นครั้งที่สองนะครับ
โอ้ สาธุ อนุโมทนาสาธุนะครับผมอาจารย์โศกๆมันๆครับมื้อนี้ โอ้ย จังได้ค่อยว่ามาพอกันนี่นี่
ครับผมมาเรื่อยครับ
อืม
พอผมเอาเงินมาบริจาคกันเรื่อยๆเลยครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับมันนี่มันนี่ก็มารอบรอบที่แรกมาสองพันสี่ร้อยบาท
โอ้
เป็นเป็นสะพานบุญครับอาจารย์ที่ท่าน้
โอ เดี๋ยวผมจะ
นี่ครับของดีครับของดีอาจารย์
ขอพาพี่น้องอ้าวเบิ่งเอาเด้อ ตาดีได้ตาหาเสียเพิ่นว่าฮะอันนี้ก็เป็น คงจะเป็นปู่ฤาษีหรือเป็นอย่างไรเนาะ บ่มั่นใจเนาะครับเนาะ อ่ะก็ เพิ่น พากันกินข้าวกินข้าวชุ่มกันนะครับ
ตื่มเขาเนาะมือนึงเนาะ
อาจะ ขึ้นไปจุดธูป
ไหว้พระก่อนนะคะ
ไหว้พระก่อนนะครับ โอ้ ขอโทษนะครับ บันไดเมือง ผี ชำรุดขออภัยโดนว่าอ่ะขึ้นไปทั้งคนกันครับ
มีไฟแช็กป่ะพ่อทศ เดี๋ยวผมเดี๋ยว
อ่ะ นี่จะเป็นบันไดขึ้นมาที่หอ หอตะปูนะครับ
อาจารย์มา
ดีใจครับวันนี้มาเจออาจารย์สลงนะครับ ศิลปินเฮดดีสตูดิโอนะครับ อ่าอันนี้ก็จะมาจุดธูปไหว้พระกันเนาะครับ อ่า
ได้แล้วครับ
ถือว่า ได้พาพี่พาน้องมาชมมาเที่ยวมาชมมาดูกันนะครับผม
โอ้คนมีไฟ
<laughs> เป็นไงอาจารย์สลงสบายดี
ครับสบายดีครับพอดีกันนั่นอยู่ครับ
อ่าเมื่อเมื่อนี้อันเมื่อนี้บ่ขายปิ้งไก่ติเฮ้อเฮ้อไม่ออกขาย
ขายอยู่ครับ ครับจะหมดแล้วครับ
อ๋อบ้านอาจารย์จากที่ไปไกลปานใด
นี่ครับจากนี้ไปประมาณสี่กิโลครับไปทางนั้นครับ
อ๋อ ประมาณสี่กิโล
ครับผม
<laughs>
ยังกินข้าวแล้วบ่ครับ
นี่จอยฮะ
กินข้าวแล้ววะ
ยังยัง สิลงไปตูดน้ำเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปไปตรวจตรวจกินน้ำเพิ่น โอ้
ครับมื้อนี้
กับเขา
นี่มาเป็นรอบที่สองแล้วอาจารย์
รอบที่สองเนาะ
ครับรอบที่สองรอบนี้คือรอบมีโชค
ครับผมกะ ถือว่า อ่า บุญฮอดกันนะครับจังค่อยได้มานะครับผมถ้าบุญบ่ถึงแม่นคนที่อยู่หน้าบ้านนะครับ แม่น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 ที่อยู่แถวนี้ก็บ่ได้มานะครับเพิ่นว่า บุญถึงกันจังค่อยได้มานะครับ
ตัวบุญบุญอีหลี
บ่บ่ได้มาด้วยความบังเอิญนะครับไม่ได้เจอด้วยความบังเอิญให้ทุกคนที่เจอกันให้ทุกคนที่พ้อกันให้ทุกคนหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกหม่องที่สถานทุกสถานที่ที่ไปนะครับล้วนแล้วตั้งแต่ อ่า มาด้วยอ่าพรหมลิขิตหรือว่าสวรรค์ซักผ้ามาเนาะครับผมไม่ได้มาด้วยความบังเอิญครับเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวบัดนี้
นี่ก็เอื้อนกัน
โอ้ยดีใจหลายได้มาเจออาจารย์
ครับผมอาจารย์ครับอาจารย์กินข้าวแล้วบ่ครับ
<laughs> กำลังติดกิไปนี่แหละครับอาจารย์กินแล้วบ่
ครับกินแล้วครับกินแล้วครับ
อ่าก็เบิ่งอาหารการกินนะครับ
ครับ
อาหารการกินของแม่ครัวแม่บ้านก็เอาง่ายๆนะครับ จานเดียวถือกินจานไผจานมันแบบง่ายๆเนาะ ฮะไปมาแล้วก็จะไปกินข้าวน้ำเพิ่น โอเค ตัวเดียวก็เบิ่งพอเปลี่ยนดอกจักเพิ่นอันว่าตัวใด <laughs> แต่ผมเห็นเป็นแปดๆจังใดบุ <laughs> อ่ะลงไปแล้วครับผม ยาวๆเนาะ ไปยาวๆ
<laughs>
ดูอาหารการกินนะครับอีแม่เพิ่นหาเพิ่นหาสุกินนะครับ แม่มานั่งนี่
นี่คือทางขึ้นสวรรค์ในสวรรค์อีหลี
<laughs> ทางขึ้นสวรรค์มากินเขาอยู่ทางไปสวรรค์นะครับ
เออ
ที่สองข้างทางครับพี่น้อง
มาอาจารย์สลง
ดูสอง
เอาบ่อีเหลียบ่ได้กินน้ำกันเลยนี่เด้อ
สองข้างทาง
แม่นเนาะ
อืม
เอาอย่าไปพูดนั่นตัวนั้น
บ่คากิรีก็บ่ได้กินข้าวร่วมกันนะอีแม่นะครับ
นี่แหละมือเนี่ยมือเพิ่นเปิดเมืองนะเปิดแม่ถ้ากินเลย
อ๋อเมื่อเมื่อที่เพิ่นเปิดเปิดเปิดแมสเปิดเมืองเมื่อนี้ <laughs>
เอาเกียร์บอง
ครับผม
เจียบักเลน
อ่ะ มามากินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง
โอ้ยอย่าว่าเจียบอกไม่เจียบักเลนนะ
ว่า โอ้แซ่บแซ่บ
กินข้าวน้ำกัน
บ่ทันหลวงปู่กับบ่ทันอีหลี <laughs> นาทีสุดท้าย
<laughs> แต่ยังยังแต่ยังว่าถือยังถือว่าท่านอยู่เนาะ
ออกไปเห็นอยู่ป่ะคะ
ถือว่าท่าน
ถือว่าท่านนะครับท่าน
ไอ้สายันเดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วจะร้องเพลง
<laughs>
โดย
ทางคนนะครับเดี๋ยวทางคนกับอีแม่ก็นั่งกินด้วยกันนะครับ
โอ้ยแม่แล้วกินข้าวแซ่บนะ
โอ้ยคนนะ
มือฉลอง
ก็บุญต่อสะพานเพิ่นว่ามือ
มือนั่นน่ะมือ
เฝ้าอ้ำเอา
ผมมา
เอาครับผมพอดีมาสถานที่แห่งนี้แล้วนะครับผมก็เลยอยาก ได้ข้อมูลนะครับพอดีมาเจอกับอาจารย์สลงนะครับ
ครับสวัสดีครับผมสรงผลิตครับ
ก็เป็นศิลปินนักร้องนะครับที่เคยไป บันทึกเสียงอยู่อันกับกับท่านแย้มครับสี่สี่ซิงเกิลแล้วนะครับ <laughs> อ่าครับผมก็เลยอยากจะถามข้อมูลของอ่า อาจารย์สลงบ้างนะครับว่า
ครับ
สถานที่นี่เขาเอื้อนเพิ่นเอื้อนว่า
เพิ่นเอิ้นดอนป่าเปือยนะครับ
ดอนป่าเปือยเนาะ
ครับหรือว่าหรือว่าป่าปราสาทบ้านหม้อครับ
อันนี้เป็นปราสาทเนาะ
ครับปราสาทบ้านหม้อครับ
ของบ้านหม้อเนาะบ้านหม้อตำบลบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่เนาะตามที่ผมก็อ่านป้ายเบิ่ง
ครับบ้านหม้อ ครับครับแม่นครับ แม่นครับ
ครับก็มาเจอกันด้วยความบังเอิญเนาะ
ครับครับอาจารย์ครับ
สถานที่นี่มีอ่าอหย่างเนาะคือคือคือได้เอิ้นดอนป่าเปื่อยครับ
ต้นเปื่อยนะครับต้นต้นเปื่อยครับจากผู้เฒ่าผู้แก่ว่ามีต้นเปื่อยประมาณหกสิบ
อ๋อ ต้นเปื่อย
อัป หกสิบต้นอัปขึ้นไปครับ
มีต้นเปื่อย
ครับ
อยู่นี่หกสิบกว่าต้นนะครับ
ครับขึ้นไปนะครับ
ครับผม
ครับ
ก็ ยังยังเป็นป่าดงดิบเอื้อนว่าป่าดงดิบนะครับ
ครับ
ที่เอ่อรอบรอบข้างนะครับ ยังเป็นป่าดงดิบอ่าอันนี้เพิ่นเพิ่นสร้างเอ่อสะพานนี่เขามาได้โดนแล้วบ่ครับอาจารย์
ก็สร้างมากับกับประมาณเดือนเดือนกว่าสองเดือนนะครับ
เดือนกว่าสองเดือนเนาะสถานที่นี่
จะสร้างไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ
จากท่านอาจารย์เพิ่นว่าจะจากผู้ทางกรรมการเพราะว่าจะใช้เงินสร้างไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อครับ
เงินส่วนหนึ่งก็ได้มาจากพ่อแม่พี่น้องบริจาคครับผมก็ได้นำเงินมาสอง
อ๋อ
สองครั้งแล้วครับ
ครับ
ครับ
อ่าต่อไปผมก็คงจะเอ่อถ้าพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เบิ่งคลิปอยากจะร่วมสร้างนะครับ อยากจะร่วมสร้างก็ผ่านมาทางผมก็ได้ ผมก็สิผ่านมาทางอาจารย์สลงนะครับเพื่อจะมาสมทบสร้างสถานที่แห่งนี้นะครับ
ครับ ครับ ได้ครับได้ครับ ครับ
เพิ่นโครงการเพิ่นจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแม่นบ่ครับ
ใช่ครับ อ่า แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็สร้างไปเรื่อยๆสะพานครับ สร้างไปเรื่อยครับ ตอนนี้ได้ร้อยสิบเมตรแล้วครับ
อ๋อได้ได้หนึ่งร้อยสิบเมตรแล้วนะครับหนึ่งร้อยสิบ
ครับ เพิ่นตั้งเป้าไว้ประมาณ ประมาณอาจารย์เพิ่นว่าประมาณสามล้านบาทครับ จะมาบูรณะสร้างสะพานแล้วก็ปรับปรุงครับ
อ๋อ
ปรับปรุงที่วัดนะครับ สร้างบูรณะวัดขึ้นมา
ครับ
ครับ
อ่า
ตอนนี้ได้ร้อยสิบเมตรครับ ตอนนี้ อ่า ที่สร้างไปประมาณ คนมาบริจาคประมาณห้าแสนนะครับ
ห้าแสน
ครับ ห้าแสนยังขาดอยู่ประมาณสองล้านกว่า
อ๋อครับ
ก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับ
สร้างไปเรื่อยๆเนาะ
ครับครับ ตอนนี้ยังรับบริจาคอยู่หลายที่นะครับ
ครับผม
ครับ
ก็ผู้ใดมีอ่าความมุ่งหมายความต้องการที่จะมาร่วมอนุโมทนาบุญมาร่วมอ่าทำบุญนำกัน มาร่วมสร้างนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็ติดต่อผ่านผมมาได้นะครับ
ครับ
ครับอ่าได้ยินข่าวว่าหม้องนี้เพิ่นจ้างอ่าจ้างหนังมาฉายให้ผีเบิ่งมันมันหมายถึงจั่งใดครับ
แม่นครับ ตอนนี้ครับ เมื่อประมาณเดือน เดือนก่อนนะครับ
เดือนก่อนแม่นบ่ครับ
ครับ ครับ อาจารย์ผม อ่า ท่านอาจารย์ อ่า พงษ์พิพัฒน์ครับ พงษ์ดาครับ อ่า นายกสมาคม อ่า วิทยุกระจายเสียงไอ้จังหวัดหนองคายนะครับ
ครับ ครับ
ครับ ท่านเป็นนายกนะครับ เป็นญาติของผมนะครับ แล้วก็ได้กับคณะกรรมการหลายท่านนะครับ แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดนะครับ ได้จ้างหนังครับ
อ๋อ
มาให้ผีเบิ่งนะครับ
อื
ครับ
มคืออันนี้คือเจตนาว่าสิจ้างหนังมาให้ผีเบิ่ง
ครับ จ้างมาแล้วครับ
เอ่อที่ที่ที่ลานลานด้านหน้านั่นบ่ครับ
แม่นครับ แม่นครับ
อ๋อสายสอดแจ้งเลยบ่
ครับ ก็ตอนนั้นก็เกือบๆอะครับ ครับ
อ๋อครับ
ครับ พอ พอดีตอนนั้นผมบ่ได้มา ผม อ่า โดน อ่า บ่ได้มานะผม
แต่ว่าคนละที่กับไอ้คำชะโนดเนาะ
ครับ คนละที่ครับ
คนคนคนละอันคนละ
ตรงนี้เป็นที่เมื่อหลายปีก่อนครับ ตรงนี้ อ่า สร้างหนัง เอ่อ สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ
เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง สิบห้าค่ำเดือน สิบเอ็ดซึ่งมีอ่าอาจารย์นพดลดวงพรนะครับแสดงแล้วก็
ครับ แม่นครับแม่นครับครับ หลายปีก่อนครับ
อาจารย์เตี้ยสูงสุดบ่
ครับ แม่นครับแม่นครับ
อาจารย์เตี้ยน้ำพอง
ครับ
ซึ่งอ่าบุคคลเหล่านี้เพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปเบิดแล้วล่ะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่บ่เหรอ
ประมาณนั้นนะครับ
ตามตามตามยุเห็นอยู่ป้ายนะครับ
ครับ
ถ้าผมจำบ่ผิดว่าสี่สิบสี่
ครับครับ ประมาณประมาณนั้นครับ หลายปีก่อนนะครับ
นะครับ อ่าสิบห้าค่ำเดือน สิบเอ็ด
ครับ
เพิ่นเข้ามาถ่ายในนี่เลยบ่ครับ
แม่นครับ แม่นครับ
อ๋อในในป่าในดงป่าเปื่อย
ครับดัน ครับ นะครับ
ครับผมครับผม
เอ่อมื้อนี้ก็ตอนเช้านี่ก็ได้ทั้งนี่ครับท่านพระอาจารย์นะครับถาวรครับหรือพ่ออาจารย์หลวงพ่อบาทเดียวครับวัด
อ๋อ หลวงพ่อบาทเดียว
ครับวัดป่าอุดมคงคานิมิตรครับได้นำพระพุทธรูปมาประดิษฐานไว้
อ๋อก็คือพระพุทธรูปองค์ที่เฮาขึ้นไปอ่า
พระที่นะครับ ครับเมื่อกี้นะครับอาจารย์
จุดธูปอ่าบูชาของมื้อนี้
ครับที่ที่อาจารย์ครับไปครับไปบูชานะครับครับ
นะครับ ครับ
สบายใจมาก
ถือว่าเป็นทั้งบุญนะครับผม
ครับผม
อ่า
นี่ผมมาพ้ออาจารย์โดยบังเอิญนะครับเนาะ
<laughs> บังเอิญนะครับ <laughs>
ผมได้นำเงินมาบริจาคอีกทีนะครับครับ
อ่าเดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วผมก็คงจะได้ร่วมร่วมบริจาคร่วมหยังเล็กๆน้อยๆตามกำลังศรัทธาตามที่อ่า
ครับ ครับ
บ่เดือดร้อนเจ้าของนะครับการทำบุญไม่ไม่ให้เดือดร้อนตัวเองเนาะมันจะเป็นทุกข์เนาะครับผม
ครับ ครับตามศรัทธานะครับห้าบาทสิบบาทตามกำลังนะครับ
มื้อนี้เป็นมื้อหยังครับอาจารย์
มื้อนี้บ่ครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมีการเลี้ยงเอ่อมีการเลี้ยงการอ่าอิหยังกันเนี่ยมีเฮ็ดอาหารการกินมาแล้วก็นิมนต์หลวง
อ๋อ ครับครับมาถวายครับถวายเพลนะครับ
มามาถวายเพลเอิ้นว่ามื้อนี้เป็นมื้อเจิมหรือว่ามื้ออ่าเอ่ออิหยังอะทำบุญอิหยังครับ
ครับ ฉันเพลนะครับครับ ก็นี่นะครับก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่หลวงพ่อวัดเดียวเพิ่นมานะครับได้นำพระพุทธรูปมาประดิษฐานไว้ที่นี่นะครับ
เออเพิ่นมา อ่าเป็นว่าเจิม
แล้วครับมาเจิมครับมาเจิมให้ครับมาครับ
เอิ้นว่าเจิมบ่ฮื้อ มาเจิมนะครับเป็นมาเจิม
ครับก็ ครับโดยได้ท่านหลายท่านครับเพราะว่าท่านอาจารย์น้ำพึ่งพัฒนาดานะครับแล้วก็ท่านนายกท่านบ้านหม้อนะครับอบตบ้านหม้อนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
อาจารย์หลายท่านนะครับครับนี่ครับครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับมาร่วมงานนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ทีมงานสถานีวิทยุครับมา
ครับก็ถือว่าเป็น อ่า เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเป็นถือว่าเป็นอ่าบุญที่ได้มาร่วมร่วมงานในครั้งนี้นะครับก็
ครับดีครับ ครับครับ ครับ
เอ่อผมก็บ่ได้รู้รู้มาล่วงหน้านะครับบ่ได้รู้มาก่อนว่ามามามาสถานที่แห่งนี้แล้วจะ
ครับวันนี้ดีแล้วครับพ่ออาจารย์ครับ
จะจะจะเป็นจั่งใดนะครับดีใจนะครับที่มาเจออาจารย์ทรงขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับผมอาจารย์ครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับครับผม ครับครับ ครับครับ สวัสดีครับ
จานไทยแล้วบ่นี่ ตะไลผีบังไฟผี
อ๋อ อีกที่หนึ่งนะครับผมอันนี้เพิ่นเอิ้นหยังก่อนอาจารย์
ตะไลผี
ของตะไลผี
เออบังไฟผี
บั้งไฟผีของแท้บ่นี่
เออ
อ๋อบั้งไฟผีเดี๋ยวเดี๋ยวไปอ้อมไปด้านนั้นนะครับ
แอกน้อยผีมาทั้งพี่อาจารย์สิได้เห็น ธาตุไถหน้าผี
อ๋อเพิ่นเขียนป้ายไว้อยู่เนาะ ตอนขาเข้าไปอันนี้เป็น
อืม
อันนี้เป็นตะไลผี
ครับ
ตะไลผีบังตะไลผีนะครับ
บังไฟผี
อันนี้บังบังไฟผี
แอกน้อยผีขาดผี
นี่บังไฟ แอกหน่อยผีคาดผีอันหนังหนังยังต้องหนังต้องแอกผี
หนังต้องแอก
คาดไถหน้านะครับ อ่าเพิ่นตั้งอยู่หม่องนี้ดีเนาะก็คือของแท้เบิดเนาะนี่เนาะ
แม่น ครับ
โอเคครับผม ไปแล้วครับ
ครับแม่ถือเลขเด้อแม่เด้อ
ฮะตัวใดแล้วลูก
ตัวแม่สิซื้อละ
เป็นกันมาหลายปีแล้ว เอานะ
<laughs> อันนี้กล้วยป่านะครับผมเป็นกล้วยป่า เป็นกล้วยป่าเป็นกล้วยที่เกิดตามธรรมชาตินะครับเนี่ยขอกล้วยโอ้ยสุกข้าเขี้ยพี่น้อง เห็นมอกล้วยป่าสุกข้าเขี้ยพูดนะเขี้ยนึงนะครับ <laughs> หลังจากที่ผมพาเขาไปชมประตูไปสู่สวรรค์นะครับโอ้ยผมลืมนะครับเดี๋ยวผมจะรออาจารย์สลงนะครับรออาจารย์สลงแล้วก็จะร่วม โม่ ธนาบุญน้ำเพิ่น นะครับผมจากเล็กจากน้อยเนาะครับผมเอาสำหรับวันนี้ดีใจหลาย เอามาของเอามาถ่ายทำสถานที่แห่งนี้ดอนป่าเปือยของบ้านหม้อตำบลบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายเนาะครับผมเอาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ